สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครูเฟิร์นนะคะ
ครูเมย์ค่ะ
เจอกันอีกแล้ววันนี้นะคะเป็นวันที่
3
3 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้ในหน่วย สีสันกับสิ่งแวดล้อมในเรื่อง สีสันของเล่นนั่นเอง อื่นที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะครูเฟิร์นกับครูเมย์มีกิจกรรมเคลื่อนไหวแบบผู้นำผู้ตามมาฝากค่ะ
เดี๋ยวเด็กๆมาปฏิบัติกิจกรรมตามคุณครูกันเลยนะคะ
ซึ่งเพลงนี้ต้องอาศัยสมาธิเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเริ่มจากช้าๆแล้วก็ไป ไวๆนั่นเองถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เตรียมตัว
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam. Now a little faster.
ไปเร็วขึ้นนะคะ
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam.
เร็วขึ้นอีกค่ะ
Go faster! Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam. Let's speed up!
ไวขึ้นอีก
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam. We can go faster!
โอ้ไวขึ้นอีก ค่ะ
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam. Maximum speed!
โอ้
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam, arabi arabi, guli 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 ram sam sam. Hooray!
เก่งมากเลย เป็นยังไงบ้างคะ ทำทันหรือเปล่าเอ่ย
ครูเมย์แทบไม่ทันเลยค่ะ
อันนี้นะคะฝึกความคล่องแคล่วของกล้ามเนื้อขาแล้วก็แขนเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ฝึกสมา
ชี้นั่นเองค่ะ
ธิของเด็กๆค่ะ เด็กๆคะเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้เราเคลื่อนไหวร่างกายแบบผู้นำผู้ตามไหนใครทำทันบ้างคะ
ครูเมย์ค่ะ
<laughs> สนุกไหมเอ่ย
สนุกม
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับสีสันอะไรคะ
ของเล่นค่ะ
ของเล่นที่อยู่ในมือครูเฟิร์นและครูเมย์นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าของเล่นที่อยู่ในมือครูเฟิร์นนี่ทำมาจากอะไรเอ่ย ให้ดูใกล้ๆทำมาจากอะไรใครรู้บ้าง ทำมาจากอะไรคะครูเมย์
ทำมาจากอะไรนะ ไม้นั่นเองค่ะ
อันนี้นะคะของเล่นชนิดนี้นะคะทำมาจากไม้นะคะ แล้วก็มีพลาสติกผสมอยู่นิดหน่อยนะคะ ซึ่งทำมาจากไม้นะคะ ก็จะมีสีเป็นยังไงคะ สีอะไรคะ
สีเป็นไม้หรือเหมือนไม้นั่นเองค่ะ เป็นสีน้ำตา
เป็นสีออกน้ำตาลนั่นเองนะคะ
ล
และนอก
ต่อไปค่ะ เป็นของเล่นจากพลาสติกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ มีรูปร่างหลากหลาย มีทั้งเป็นผลไม้ เป็นผัก
ซึ่ง
มีเป็นภาชนะด้วยนะคะ
รูปร่างต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผู้ผลิตจะทำสินค้าออกมาเป็นรูปแบบไหนนั่นเอง อย่างไม้ของครูเฟิร์นนะคะ ก็ยังมีเป็น ผลไม้ได้ด้วย
อุ้ยเหมือนของคุณเมย์เลย
สีอะไรคะ สีนี้
คุณเมย์ตัดสีเขียวได้ไหมอ่ะเนี่ย
สีเขียวก็มีเห็นไหมคะ
โอ
สีเขียวตรงเป้ลือกแตงโมนั่นเอง เม็ดแตงโมเป็นสี
ดำ
ดำแล้วก็เนื้อแตงโมเป็นสี
แดงค่ะ
เห็นไหมคะ สีหลากหลายมากเลย
ของคุณเมย์เป็นมะม่วงสีอะไรคะ สีเขียว
สีเขียวครูเฟิร์นบ้างนี่องุ่นนะคะ อันนี้ก็ทำมาจากไม้เหมือนกันเป็นองุ่นสีม่วงที่มีใบสีเขียวนั่นเอง
นี่พลาสติกก็มีอีกนะคะ นั่นก็คือ ของเล่นเลโก้นั่นเองค่ะ มีหลากหลายสีเลย
โอ้สีสันสดใสมากนะคะ เยอะมากมายเลย นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี อะไรเอ
ของเล่น
่
ที่ทำจากผ้านั่นเองค่ะ
ย
เห็นไหมคะของคุณเมย์ก็มีอ้าวอุ๊ยของคุณเฟิร์นเป็นอะไรคะ
ของครูเฟิร์นเป็นรูปอะไรนะ
หันหน้าไปทางนู้นค่ะ
รูปน้องช้างนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะ
อันนี้เป็น
พี่กวา
พี่กวาง
ง
และของคุณเมย์เป็นน้องเป็ดค่ะ
น้องเป็ดนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะเป็นของเล่นที่ทำมาจากผ้าก็จะมีลักษณะนุ่มนิ่มนะคะอ๋อ
นี่จับได้เลย
เห็นไหมจับได้บีบได้นะคะ บีบได้ แล้วก็จะไม่เจ็บนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีของเล่นที่ทำมาจาก ดินเหนียวด้วยใช่ไหมคะครูเมย์
โอ้ หรือว่าแป้งโดนั่นเองค่ะ ไว้ให้เด็กๆได้จับได้ขยับได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสีเลยให้เด็กไปเลือกซื้อแล้วก็เลือกใช้ได้เลยค่ะ
ของเล่นมีอยู่หลากหลายชนิด แล้วก็ทำมาจากวัสดุหลายประเภทนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องพึงระวังในการเล่นของเล่นแต่ละชนิดก็คือ ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเวลาที่เราเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เรากองไว้ที่เดิมได้ไหมคะคุณเฟิร์น
ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำยังไงเอ่ย
ต้องเก็บเข้าที่ แต่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่เก็บให้ได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ไม่ได้นะ
ใครต้องเป็นคนเก็บคะ
ใครเล่นคนนั้นก็ต้อง
เก็บเองเราต้องรู้จักรับผิดชอบนะคะ เล่นเสร็จก็เก็บให้เข้าที่ให้เรียบร้อย เผื่อว่าคราวหน้าเราอยากเล่นอีกเราจะได้
หาเจอนั่นเองค่ะ
หาเจอง่ายๆนะคะ แล้วของเล่นก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็อยู่กับเราได้นานๆนั่นเองค่ะ วันนี้ครูเฟิร์นกับพี่ๆของเล่นนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
กิจกรรมสร้างสรรค์ให้เด็กๆปั้นดินน้ำมันตามจินตนาการได้เลยค่ะ เพื่อฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ อย่าลืมส่งรูปหรือวิดีโอให้คุณครูประจำชั้นเพื่อประเมินพัฒนาการด้วยนะ ส่วนกิจกรรมกลางแจ้งให้เด็กๆเล่นลิงชิงบอล หรือจะเล่นโยนรับส่งบอลกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะ